วิธีการใช้งานปุ่มกดหน้าจอ จักรเย็บ Direct Drive แบรนด์ GEMSY รุ่น G20 เริ่มจากการตั้งค่าพารามิเตอร์ด้วยปุ่ม P และปุ่ม S กดปุ่ม P 1 ครั้ง เพื่อเข้าไปเลือกโหมดพารามิเตอร์ที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่ม S เพื่อเข้าไปตั้งค่า พอได้ค่าที่ต้องการ ให้เรากดปุ่ม S เพื่อบันทึกค่ะ การตั้งค่าเข็มขึ้นลงหลังเย็บจบ กด 1 ครั้ง หน้าจอจะขึ้น Y down เข็มจะปักลงหลังเย็บจบ Y up เข็มจะยกขึ้นหลังเย็บจบ การตั้งค่าเปิดปิดระบบตัดด้าย หลังเย็บจบ กด 1 ครั้ง หน้าจอจะขึ้น T on คือเปิดระบบตัดด้าย T off คือการปิดระบบตัดด้าย การตั้งค่าเปิดปิดไฟ LED ปรับได้ 5 ระดับค่ะ การตั้งค่าและปลดล็อกความเร็ว กดปุ่มบวกและลบเพื่อปรับความเร็ว ตั้งแต่ 500 ถึง 3,700 เป็นค่ามาตรฐานค่ะ หากต้องการปลดล็อกให้กดปุ่ม P และเลือกไปที่ P01 กดปุ่ม S เข้าไปตั้งค่าได้เลยค่ะ สูงสุด 5,000 รอบต่อนาทีค่ะ กด S เพื่อบันทึก เพียงเท่านี้ ก็ปลดล็อกความเร็วได้แล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ